กลัว
คือกลัวอะไรอะ
กลัวโยนไงที่ว่ากลัวไว้เนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ในช่อง Jany Eat Around นะคะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ มาทานกาแฟที่อร่อยแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อบ้านแมะคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวตามเจนนี่เข้าไปเลยนะคะ ข้างในมีอะไรเอ่ยมาดูกันค่ะ น้องพอไปด้วยกันครับ นี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆเข้ามานะคะ ก็จะเจอโซนเนี่ยค่ะ ที่น้องพอนอนเล่นอยู่ เป็นเปลนะคะ เขาทำเป็นสไตล์แบบเหมือนอยู่ที่ทะเลเนาะมีเปลแบบ ริมแบบคล้ายๆเหมือนริมชายหาดอะค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็จะค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ เข้าไปก็จะเจอโต๊ะไม้ใหญ่มากเลยโอ้โหนี่ไม้นี่หายากนะคะเนี่ยไม้ท่อนเดียวอย่างเงี้ย เนาะหายากมากแล้วอะ เพื่อนๆเข้าไปกันค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง
โห เหมือนเหมือนพวก
ไม่ใช่เป็นกาแฟ เอาโกโก้ร้อนนะคะ รับกลับนะคะ ค่ะ แล้วก็คาปูชิโน่ร้อนด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะหวานปกติค่ะ เออเค้กอะไรดีอ่ะน่าทานไปหมดเลยอ่ะ <laughs> เค้กน่าทานหมดแนะนำเป็นอะไรอะคะ เฮ้ย เรารับกลับดีหรือว่าเราทานนี่ดีอะ
ก็แล้วแต่ทำที่นี่ก็ได้
เอองั้นเปลี่ยนเป็นทานนี่ได้ไหมคะ ทานนี่เนาะ ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างๆนะคะ ของที่ร้านบ้านแมะคาเฟ่นะคะ บ้านแมะคาเฟ่ก็จะ มีโซนสำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับพวกกระบองเพชรนะคะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะมีแบบว่ากระบองเพชรหลากหลาย หลากหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบมามาดูกันได้นะคะ ที่นี่เขาปลูกสวยมากเลยนะคะ ใหญ่มากนี่ แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามาช่วงที่แบบเป็น อากาศเย็นๆ มันจะแบบค่อนข้างจะครูมากๆเลย เขาขายด้วยใช่ไหมคะ อ๋อมิน่าล่ะเขาถึงมีกระบองเพชรเยอะมากเลย เฮ้ยต้นนี้สี่ร้อยนี่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากอ่ะ อ่ะแล้วนี่ต้นเท่าไหร่เฮ้ยสี่ร้อยเหมือนกันเลยใหญ่มาก เอ๊ะเราแอบเห็นข้างในอ่ะ ข้างในคืออะไรอ่ะ เราพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ ข้างในคืออะไร อันนี้คือบรรยากาศข้างในของร้านบ้านแม่นะคะ อ๋อ เมื่อก่อนเขามีให้ขึ้นข้างบนได้ แต่ว่าตอนนี้คือเขาปิดชั่วคราว อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นบ้านแมะเหมือนกันนะคะ เขาเห็นบ้านแมะเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะเปิดเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศเหมือนอยู่ทางเหนือนะเนี่ย เนาะว่ามานี่บรรยากาศเหมือนอยู่ทางเหนือมากเลยอ่ะ นี่ไผ่อ่ะ เห็นป่ะ เห็นไผ่ล้อมป่ะ ไผ่เยอะมาก ฉันคิดว่าฉันอยู่ทางเหนือนะเนี่ยตอนเนี้ย เธอถ่ายรูปเราหน่อยได้ไหมอะเรารู้สึกว่าเรามามาทางเหนือมากเลยอะเห็นถ่ายแบบ ให้เห็นแบบ นี่ด้วยอะ บรรยากาศของข้างๆของ บ้านแม่คาเฟ่นะคะ เพื่อนๆก็ จะได้รับ อากาศที่บริสุทธิ์มาก เพราะว่าต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆดูดิคะ เป็นต้นไผ่ที่ใหญ่มากๆนะคะ โหวันนี้แบบ นอกจากได้กินกาแฟอร่อยๆแล้ว ยังได้แบบว่า รับอากาศที่บริสุทธิ์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ากาแฟที่เราสั่งไว้อะได้รับหรือยังนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่มาสั่งนะคะก็คือเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะคะของคุณแฟน แล้วก็ของเจนนี่เองก็จะเป็น โกโก้ร้อนนะคะ แล้วก็มีเค้กมาชิ้นหนึ่งก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ เขาบอกว่าเค้กช็อกโกแลตที่นี่แบบว่าสุดยอดช็อกโกแลตเลย เราเลยต้องสั่งกันค่ะ โอเคค่ะอ่าเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นโกโก้ร้อนนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาทานก่อนนะคะ แก้วแรกนะคะ ก็จะเป็นโกโก้ร้อนนะคะ จริงๆโกโก้ที่นี่เขาเข้มข้นมากเลยนะคะ จริงๆถ้าเพื่อนๆแบบว่าเป็นแบบสไตล์ไม่ชอบหวานเนี่ย ที่เนี่ยโอเคละ อืม ชุ่มคอมากเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เจนนี่ก็ได้สั่งมาก็ ก็คือคาปูชิโน่ร้อนนะคะ นี่ค่ะ อืม ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ หอมมากเลยค่ะ กาแฟที่นี่เขาขึ้นชื่อนะคะ เพราะว่า เจ้าของที่นี่ค่ะเขาไปเรียนเรื่องการทำกาแฟมานะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเรียนที่ไหน แต่ว่าค่อนข้างที่จะเรียนกับสถาบันที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูโฮมเมดของที่นี่นะคะ ก็คือเค้ก เค้กที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะเค้กนะคะ น้องพอทานไหม มา เค้กที่นี่เข้มข้นจริงๆค่ะ สมกับชื่อเลยนะคะว่า double chocolate นะคะ เพราะว่า ช็อกโกแลตของเขานะคะ ข้างบนก็เป็น ตัวเหมือนตัวมูสมูสนะคะ แล้วก็ ชั้นกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวขนมขนมปังของช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สลับกับมูสไปดูไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สลับกันนี่ประมาณกี่ชั้นเนี่ย สอง สี่ หก แปด ชั้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันลงตัวมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆมาทานมากเลย ข้างบนตกแต่งด้วยเฟอเรโร่ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเฟอเรโร่ลงก่อน เราจะกินตัวขนมก่อน อืม ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆนะคะ น้องพอหน่อยไหม น้องพอหน่อยไหมช็อกโกแลต เอาหน่อยไหม หน่อยนะ เป็นเด็กไม่กินช็อกโกแลต เราทานแล้วเรารู้สึกแบบว่าคอแห้งนะคะ นี่เลยค่ะ ได้โกโก้ร้อนมาทานนะคะ ฟินมาก มันเข้มข้นมากเลยอ่ะ บรรยากาศเย็นๆแล้วได้ทาน โกโก้อุ่นๆนี่แบบ happy มากเลยนะคะ ค่ะ เจนนี่อิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจนนี่ก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดระยองนะคะ ยังไงแล้ว เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ผ่านมาแถววัดเขาสุกิมนะคะ ถ้าได้มีโอกาสมาแถวนี้ก็แนะนำบ้านแมะคาเฟ่นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ เพราะว่ากาแฟที่นี่อร่อยมาก กลมกล่อมมาก แล้วก็โกโก้ก็ใช้โกโก้พรีเมียมในการทำด้วยนะคะ ก็วันนี้เจนนี่ขออนุญาตไปจังหวัดระยองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ